สวัสดีครับ เอฟ ซี มาต่อ อี พี สอง นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆอีกนะครับ ออกจากลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง ก็มุ่งหน้าไป สี่ นะครับ ตอนนี้แอดอยู่วิ่งเลนขวาสุดเลยนะครับ เกาะกลางติดกับแนวรถไฟฟ้านะครับ ต่อหม้อ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ก็จะ ไปกลับรถนะครับ เข้าบิ๊กซีนะครับ ก็น่าจะประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ น่าจะถึง อาจจะเกิน ไม่เกินห้านาทีนะครับ ก็จะไปกลับรถนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ได้รับชมคลิปนะ อี พี สอง เช้าวัน พฤหัสนะครับ เมื่อ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหก แปด แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็วันศุกร์นะครับ วันเวลาผ่านไปไวมากนะครับ ยี่สิบเก้า นี่ก็ศุกร์สิ้นเดือนแล้วนะครับ บางบริษัทก็เงินเดือนก็เริ่มออกแล้วนะครับ วันที่แปด ยี่สิบเก้า วันสิ้นเดือนหลายๆท่านก็คงจะรับเงินเดือนที่ทำงาน ในบริษัทเอกชนต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะติดหนาแน่นนะ หน้าหน้าบิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ เอฟ ซี มันมีมอเตอร์ไซค์วิ่งนะ เราไม่กล้าวิ่งไวนะครับ เขาก็วิ่งช้าๆ มันมัน เราค่อยๆวิ่งนะครับ ค่อยๆเคลื่อนตัวนะครับ แล้วก็ไป ยูเทิร์นนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงที่หมายแล้วนะครับ เอฟ ซี จะดูว่าฝั่งนู้นมีโจ๊กขายไหมนะครับ เพราะว่าต้องเดินข้ามไปซื้อโจ๊กด้วยนะครับ โจ๊กแล้วก็กับข้าว ถ้ามันมีอะไรที่น่ากินนะครับ ก็ซื้อนะ เนื่องจากว่า ไม่รู้จะกินอะไรนะครับ วันๆหาแต่กับข้าวนะครับ ซี นี่เรามาถึง ใกล้ที่หมายแล้วนะครับ ก็ประมาณสามนาทีอย่างที่แอดบอกเมื่อสักครู่นะครับ นี่คือเส้นลาดพร้าวเช้าวัน พฤหัส ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ลาดพร้าวโรดนะครับ อินแบงคอกนะครับ ในชั่วโมงเร่งด่วนเลยนะครับ เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ เจ็ดโมงยี่สิบหก นาทีนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ลาดพร้าว เก้าสิบ นะครับ ที่มีป้ายบอก ก็รอกลับรถนะครับ เอฟ ซี นี่ตอนนี้ก็ หลายๆท่านก็คงอยู่ระหว่างเดินทางนะครับ เพราะว่าเป็นวันทำงานนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการก็ต้องทำงานนะครับ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ถึงได้หยุดบางบางบางแห่งวันเสาร์ก็ยังทำนะครับ เพราะว่าราชการบางหน่วยงาน ก็เปิดทำงานวันเสาร์ด้วยนะครับ โอเค เอฟ ซี เรา จะเลี้ยวแล้วนะครับ ก็จะกลับรถนะครับ ก็ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ